ในบางสถานการณ์ถ้าเธอมีความสามารถในการวาดรูปอาจจะช่วยชีวิตเธอได้จากซอมบี้ก็ได้และใช่นี่เป็นเรื่องจริงเพราะถ้าวาดรูปได้สวยเธอจะได้อุปกรณ์ในการเอาตัวรอดและมันเป็นได้จริงๆหรองั้นมาหาคำตอบใน challenge ของเราสิ เออถูกกักตัวอีกแล้วเซ็งสุดๆไปเลย อ่าฮะตัวแสบมาอีกแล้วสินะเข้ามาสิหาที่นั่งก่อนและอย่าก่อเรื่องล่ะ ในนี้มีแต่คนแปลกๆ ฉันมาติดในห้องกับพวกนี้ได้ยังไงกันเนี่ยเซ็งสุดๆไปเลย ไงฉันซูซี่นะ เอาไม่นะนี่มันอะไรกัน เรามีประกาศฉุกเฉินตอนนี้ทั้งโลกได้ถูกซอมบี้บุกแล้วทุกคนต้องช่วยตัวเองก่อนละกัน โทษทีนะสาวๆแต่ฉันต้องหนีแล้ว ฉันคิดถึงแม่ แล้วซอมบี้จะกินเราไหม เธอเชื่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเธอบื้อหรือเปล่า สวัสดีทหารกล้าทุกคน ฉันมาวันนี้เพื่อสอนวิธีเอาตัวรอดให้กับพวกเธอ อะไรก่อนอื่นเขาคือใครกันเนี่ย ครั้งนี้ฉันเห็นด้วยกับยายบาร์บี้นะ ฉันคือความหวังเดียวของพวกเธอยังไงล่ะ เอานี่ไปเลยฮักแบม สาวๆก่อนอื่นมารู้จักอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตพวกเธอจากซอมบี้สิ่งแรกก็คือหมวกกันน็อก และผู้ชนะจะได้มันไป แล้วเธอจะหยดเลือดลงไปบนหมวกทำไมกัน เลือดเหรอไม่ใช่สักหน่อยมันก็แค่ซอสมะเขือเทศจากเบอร์เกอร์นะโทษทีพอดีฉันหิวมากๆ ฮะเขายังชั่วฉันนึกว่าเขาเป็นพวกชอบกินเนื้อดิบซะอีก ฉันเห็นว่าพวกเธอพร้อมเข้าสู่สนามรบแล้วแต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรบางอย่างให้พวกเธอ เอาถุงกระดาษมาคลุมหัวเราทำไม งี้ฉันก็มองไม่เห็นหมวกกันน็อกนะสิ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย งั้นตอนนี้ฉันจะเริ่มจับเวลาและ เออใช่สิพวกเขามองไม่เห็นนี่นะแต่ยังได้ยินใช่ไหม เวลาเดิน ต้องแบบนี้สิ โอ้ไม่นะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันใช้สีอะไรอยู่ แล้วนี่มันมีประโยชน์ยังไงเนี่ย พวกเธอต้องรีบหน่อยแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะ หยุดได้ อะซอมบี้บุกแล้ว ฉันไม่ใช่ซอมบี้สักหน่อย งอเมคอัพของฉัน ไม่ฉันรับไม่ได้เอาถุงคลุมดีกว่า เท่านี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว พวกเราโชว์ผลงานตัวเองเลยได้ไหม แล้วรูปฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้ไม่นะฉันวาดลงไปบนโต๊ะเหรอ ไม่เป็นไรฉันเอามันกลับมาไว้บนกระดาษก็ได้ ดูผลงานของฉันก่อนสิสวยใช่ไหมล่ะ ฉันขอประกาศว่าซูซี่ได้หมวกกันน็อกไปฉันชอบงานของเธอมากที่สุดเลย ในที่สุดฉันก็ได้อุปกรณ์ป้องกันตัวแล้ว ฉันจะฉลองชัยชนะด้วยอะไรหวานๆ เอาล่ะทหารทั้งหลายตอนนี้พวกเธอต้องสู้กันเพื่อไม้เบสบอล อมยิ้มของฉัน โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะหยุดชิดแชทกันได้แล้วเรามาเริ่มกันเถอะพวกเธอนั่งรออะไรกันอยู่ล่ะ อ๋อใช่สิ ลงมือได้ และฉันก็มีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอด้วย ยิง ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย ฉันใส่หมวกกันน็อกไว้ดีกว่า ระวังหัว นี่เธอทำลายภาพของฉันหมดแล้ว เอานี่ไป พวกเธอวาดต่อไปนะเพราะฉันขอพักสักหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนหมดเวลา มาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไรออกมา เป็นการตัดสินใจได้ยากจริงๆ แต่ก็นะฉันว่ามันเห็นได้ชัดว่าซูซี่คือผู้ชนะ เอาไปเลย คนแถวนี้น่าจะถูกอัดสักหน่อยเธอว่าไหม โทษทีโทษทีฉันพลาดไปแน่นอนมันเป็นของเธอ นี่คืออุปกรณ์ชิ้นต่อไปและสาวๆพวกเธอต้องวาดรูปหน้ากากกันแก๊สนี้ เริ่มได้ และพวกเธอรู้ไหมว่ามันมีประโยชน์ยังไง ก็อย่างในสถานการณ์ที่แก๊สพิษหรืออะไรอย่างนี้เอาตัวรอดให้ได้นะพวกเธอ ใครก็ได้เปิดหน้าต่างหรือประตูทีฉันหายใจไม่ออก ฉันรู้แล้วว่าอะไรจะช่วยชีวิตฉันได้เธอช่วยยังไงล่ะ Ooh. เหม็นสุดๆเลยเขาอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ ยังดีนะที่ฉันมีนี่ ฉันไม่มีที่หนีบต้องตั้งใจวาดซะแล้วล่ะ หมดเวลาโชว์งานของพวกเธอได้ ฉันหวังว่าฉันจะชนะนะ ฉันต้องการรางวัลเหมือนที่ฉันต้องการอากาศบริสุทธิ์เดี๋ยวนี้ ฉันมั่นใจว่ารูปของฉันสวยกว่าเยอะเลย อืม นี่ไม่ใช่ตัวเลือกง่ายๆ แต่ฉันต้องให้รางวัลนี้กับเคที่ทำได้ดีมาก ยินดีด้วยนะ เย้ ฉันได้รางวัลแล้ว เจสกับฉันน่าจะเป็นลมก่อนละ เรียกรถพยาบาลที จำไว้นะ อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือปืน อะเอาออกไปนะ นี่ไม่ต้องห่วงนะ มันไม่มีลูกสักหน่อย ดูนี่สิไม่มีอะไรน่ากลัวสักนิด โอ้ เธอเพิ่งบอกเองนะว่ามันไม่มีลูก ฉันอาจจะลืมเอาออกนะ แต่ไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าพวกเธอหายตื่นตระหนกแล้วก็มาเริ่มวาดได้ จะให้เราใจเย็นอยู่ได้ยังไง เขาเกือบยิงเรานะ อ่าซอมบี้บุกแล้ว เธอกำลังจะกินสมองฉัน ดูแลก่อนสิ โทษที ฉันต้องไปสอนแล้วล่ะ กริ่งช่วยชีวิตไว้เลย เห็นสิ่งที่เกิดกับมิสกรีนไหม หมดเวลาเล่นแล้ว โชว์กระดาษของพวกเธอได้ ครั้งนี้ตัดสินใจได้ง่ายมาก เจส งานของเธอคือดีที่สุด ในที่สุดฉันชนะแล้ว แถมยังได้อุปกรณ์ที่สำคัญด้วย ไม่มีใครมาแหย่มกับฉันได้แล้วตอนนี้ ระวังไว้ให้ดี รอบนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะขาดไม่ได้ที่จะเอาชีวิตรอดในช่วงโลกแตกนี้ ชุดปฐมพยาบาลที่เต็มไปด้วยขนม โอ้ น่ากิน เชื่อฉันเถอะว่าขนมพวกนี้จะทำให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่แค่หนึ่งในพวกเธอจะได้รับมันไป ยังเร็วเกินไป ในรอบนี้เรามาทำให้มันยากขึ้นนิดนึงดีกว่า แล้วเราจะวาดรูปได้ยังไง ถ้าถูกมัดมืออยู่ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย อืมฉันเห็นด้วยนี่มันน่าขำสิ้นดี บ่นไปก็ไม่มีประโยชน์มาทำความรู้จักกับมันดีกว่า วาดได้ ฉันว่ามาทำอะไรสนุกๆดีกว่า เดี๋ยวฉันจะวาดรอยกัดของซอมบี้ลงบนมือของเคที่ มาดูกันว่าเธอจะมีปฏิกิริยายังไง เออฉันถูกกัด กำจัดผู้เข้าแข่งขันไปได้หนึ่ง หมดเวลาแล้ววางพวกกันได้ เออแล้วเคที่ไปไหนล่ะ เธอวิ่งหนีอะไรไปสักอย่าง ฉันว่าตอนนี้เหลือแค่เราสองคนแล้ว ชัดเจนแล้วว่าซูซี่คือผู้ชนะทำได้ดีมาก เย้ขนมเป็นของฉัน ฉันรู้นะซูซี่ว่าเธอเป็นคนแกล้งฉันน่ะ งั้นรู้เลยไหมนี่สำหรับเธอ ตอนนี้เธอก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าไม่ควรมาเหยียมกับฉัน เก็บขนมที่เหลือไว้ให้ดีนะ มันคงเหลือไม่เยอะแล้ว เธอทำลายมันหมดเลย ฉันเห็นถึงความตั้งใจแรงกล้า ฉันหวังว่ารองเท้าคอมแบทคงไม่สร้างความแตกแยกอีกนะ ตอนนี้รองเท้าแบบนี้กำลังติดเทรนด์เลย ฉันต้องเป็นสาวที่เท่ที่สุดแน่นอน มันคือรองเท้าในฝันของฉันเลย อย่าแม้แต่จะคิด ถ้าพวกเธออยากได้มันมากก็ลงมือเลย โอ้และฉันก็มีงานที่ต้องทำด้วย ออกกำลังกายยังไงล่ะ ฉันยังไม่เคยหยุดทำมันเลยสักวัน ไม่เคย มันเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้เนี่ย ดูเหมือนพวกเธอกำลังปั่นงานติดจรวดหรืออะไรกัน ฉันพร้อมแล้ว ดูผลงานชิ้นเยี่ยมของฉันสิ เดี๋ยวเดี๋ยวของฉันสวยกว่า รอแป๊บนึงนะสาวๆฉันเหลือออกกำลังกายอีกแค่ไม่กี่เซต ช่างเถอะทุกคนรู้ดีว่าฉันชนะ งั้นฉันขอรับรางวัลเลยละกัน เธอนี่มั่วจริงๆ ดูก่อนสิว่ารองเท้าบูทมันเข้ากับฉันสุดๆ ชัดเลยว่ามันเป็นของฉัน มันเหมาะกับฉันมากกว่า ฮะ พวกเธอจัดการรางวัลด้วยตัวเองเหรอ เยี่ยมมาก พวกเธอต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับทุกอย่าง แม้ว่ากับอะไรที่ดูเหมือนระเบิดบนมือของพวกเธอ โอเค แต่นี่มันไม่ใช่ของจริงนะ เธอพูดถูกเคที่ แต่เพื่อนๆของเธอคิดว่ามันเป็นของจริงนะ เลิกเสียเวลาได้แล้วสะบัดพู่กันเลย และฉันขอทำ cardio เพิ่มสักหน่อย เชื่อหรือไม่ฉันเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนนะ มันต้องใช้ทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่น พอกันทีเขาเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย ฝุ่นเต็มไปหมดแล้ว ไม่ฉันเพิ่งจามลงบนรูปของฉัน ไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอจะได้เห็นทุกวันนะ หมดเวลา ฉันไม่คิดว่าพวกเธอสนใจการแสดงของฉันเท่าไหร่เสียใจจัง แล้วเธอจะพยายามให้เราเสียสมาธิทำไม การเต้นของเธอทำให้ฉันวาดออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะ เธอต้องเรียนรู้ที่จะตั้งสติในสถานการณ์ยากๆแบบนี้และซูซี่รับมือแบบทดสอบครั้งนี้ได้ดีมากน่าประทับใจมากทหาร อะไรกันเนี่ย ฮะนี่มือคน เอาล่ะดูเหมือนว่าซอมบี้จะบุกเข้ามาแล้วเราต้องรีบลงมือกันแล้วล่ะ เอานี่ไปไอ้ผีดิบ และนี่สำหรับแกด้วย เอาลูกเตะรองเท้าของฉันไป พวกเธอสามคนรับมือฉันไม่ไหวหรอก นี่มันระเบิดใช่ไหมฉันไม่คิดแบบนี้มาก่อนเลย เธอคิดว่าพวกเราอ่อนหรือไง ไม่มีทางซะหรอก ทีมตุ้มซอมบี้พร้อมแล้วสำหรับตัวถัดไป เธอคิดว่าเธอจัดการกับซอมบี้ได้ไหมบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์หลังจากที่พวกเธอดูเบื้องหลังนี้จบแล้วและแน่นอนอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเราด้วยนะ